วันนี้เราตื่นเต้นนะครับเพราะว่าวันนี้ เรามาในโหมดปาร์ตี้ เขาใส่ของให้ดีเลยเพราะว่าวันนี้วันที่สองดูครับดู ของโคตรเยอะเลยว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย เปลี่ยนตัวได้
ดู ไม่
เฮ้ยฟ้าเป็นตัวอะไรไม่รู้ว่า
ใช่ อีไลโซดาป๊อป
น้องโซล่า
อ้าวทำไมป๊าป๊าทำไมปกป้องเป็นไซบอร์กอะ
เป็นทุกคนเลยร้องไห้
ทุกคนปกป้องเป็นไซบอร์ก มันเป็นไซบอร์กครับทุกคน
ลูกเดียวตายเลยอ่ะ ของจริง
เจ้าของเกมบอก เขาจะเอาอาชีพไซบอร์กเลย นี่คือโหมดปาร์ตี้ ทุกคน ของโคตรจะดี ไม่ต้องใช้ปืนเอเลี่ยนแล้วเราป๊าดอกปืนเอเลี่ยนเลย เฮ้ย มีถุงเวลซ้ายมาเลย
ไหนอ่ะ
<laughs> มันมาอยู่ข้างหน้าเราอะ
อื้อหือ
ทุกคนอาชีพป๊าป๊าโคตรโกงเลยทุกคนอันนี้โคตรโกงเลยอะ เฮ้ยเขาจะให้อะไรอีกอะ เขาจะให้อะไรกับเราอีก
Diamond 20 diamond มั้ง
แสดงว่าเขาจะ drop diamond แล้วสินะ เย้
ลองไปล่าหมีกันไหม เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
ทุกคน เรามาแล้ว
กล่องทรงพลังจะตกจากฟ้า
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากล่องแดง
เฮ้ยไป
เฮ้ยจริงๆครับทุกคนกล่องแดงมา
เอาไงวะ
ก็เปิดไงสิ ก็รออะไรก็เปิดสิ ได้ฉันได้อะไรได้เรื่อย ทุกคนฉันได้เรื่อย ทุกคนเราได้เรื่อย แล้วในนี้ กล่องแดงตรงนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ คิดว่าจะได้อะไรอ่ะทุกคน ของโคตรดี จ้าได้อะไรอ่ะอุ้ยชุดกอดสะท้อน
ทำไมป้าไม่ได้อะไรเลยอะ เพื่อนเราไปไหนวะ
ทุกคน เรามีของโคตรจะเลยเลย อัปเดตหน่อยทุกคนอัปเดต ทุกคนสามารถเข้ามาแล้วรอเวลาได้ทุกคนอู้ มีอะไรมาอีกเนี่ย ว้าว
ป้องไปล่า อะไรกัน
จักรจี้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 
โอ้แมปมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ทุกคนแมวโคตรใหญ่เลย
โอ้แต่ปืนเอเลี่ยนกว่า จะชาร์จนานนะเนี่ย ปืนไซบล็อกอะ
ปืนไซบอร์ก ทุกคนของโคตรแรง ทุกคนดีใจกันหมดเลย เฮ้ย ใครมันทำอะไรอีกเนี่ย มีคนไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ ก็จะทำอะไรล่ะ นอกจากคือปาร์ตี้ต่อ อาหารครับอาหารมีไหม
โอ้อะไรอะ
อาหารครับมีอาหารไหม ขออาหารหน่อย ไม่งั้นไปหาเองก็ได้ ชิ ชิ
ป้องดูดิอะไรไม่รู้ใหญ่มาก
นั่นสถาปนาจานิก
โอ้โห ดูข้างในบ้าง ป้องดู
โอ้ป๊าป๊าใช้ปืนของป๊าป๊ายิงเลย ทุกคน ไหนก็ใครก็ได้ช่วยหน่อย อุเชื่อก็เชื่อก็เชื่อก็ชาก็ชา
หายละหายละ
เชื่อก็ชาก็ชา
โอ้มันวิ่งเร็วมากเลยอะ
แต่ว่านี้เต็มชิ้นแล้วก็แปลว่านั่นไง มี3 อันเลย เยอะ
มีเพชรปรากฏขึ้น
เฮ้ย
ที่ค่าย
เฮ้ย ทุกคนมาเก็บเพชรแล้วเพชรตก มาจากฟ้าเพชร1 อัน
เฮ้ยเพชรอะ
ทุกคนมาดู ไม่
ไดมอนด์ดรอป
แต่ว่าต้องการอาหารนะ
หาดิ อย่าให้ตุยล่ะ
ทุกคนของโคตรจะดี
เพื่อนไม่ได้ทำอาหาร นี่ไงเค้กเนี่ยบนโต๊ะเต็มเลยป้อง มากินดิ
อุ้ยเขาสร้างของใหม่เหรอ เขาทำของไม่จำกัดเลย
ต้องกินเค้กดิ
อุ้ยเพื่อนตั้งใหม่แสดงว่าไม่จำกัด กุจ๊ะกุจ๊ะกุจ๊ะ เพื่อนอยากให้ไม่มีเค้ก แบบไม่จำกัดเลยอะเพื่อนแบบ
แล้วจะเอาอะไรนะ
เพื่อนไม่อยากให้แบบจำกัดโอ้ยเพื่อนเครื่องแหลกแล้ว ป๊าป๊านี่ออกจากแคมป์ก่อนเครื่องแหลกแล้ว
โอ้ยเอา เอายิงทำไม
เดี๋ยวก่อน อุ้ยมีหนังหมี
ไหนอะ เราไม่ต้องแลกแล้วเราหมีอะ บ้องเราไปล่าอะไรดีอะ
เราก็ไปช่วยเด็กก่อน
ไป ไป
มีหนังน้ำมั
ต้องไปเถอะ
น ไปกันเลย ไป ป๊าป๊าก็ใส่หมวกเหมือนกันเหรอ
ใช่
นี่บนในมีโล่ด้วย
เออ
ป๊าป๊าเอาโล่ไหมบ้างให้
มันช่วยอะไรได้หุ้ยเบอร์รี่
ใครก็ได้พระเจ้าช่วย
ไปเลยปะ ต้องไปทางไหนอะป้องนำไปดิ
แล้วก็ไปมั่วๆนะ
โอเคมั่วเลยนะ โอ้โหลัทธิเต็มเลย
ได้ปี เปิดหีบแล้วได้ปี เวลดีด้วย
โอ้โหบ้านลัทธิเริ่มเทิมเลย หมีหมีหมี หมี
อุ้ยอันนี้ระดับ2ดาวเลยเหรอี
หม เหี้ยดำคืนหมด
นี่ยิงหมาทีเดียวหมาตายนะ
หมี
อ้าวเหรอคิดว่า ได้ไงมันทำกับฉันอย่างนี้ ห่วย อย่างนี้ไม่ได้นะ ดู โอ้ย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 พี่เดี๋ยวก่อน ใช้ปืนตัวเอง มีต้องการของ
อ้าวค้าง ค้างปะ ป๊าค้างอ่ะ ขออังค้างไม่โทรค้างว่าค้างปะ
นี่หมุนปาร์ตี้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันโคตรจะสนุกเลย เย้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  ทำไมเพื่อนไม่ใช้ของตัวเองแล้ว
หลุด หลุด
เดี๋ยวก่อนเถอะ ดูสิ่งที่มันทำ
หลุด
มันทำกับฉันแล้วมันก็ยังปล่อยอย่างเงี้ยไว้อ่ะ ดูมันทำ ดูสิ่งมันทำ
เข้าไม่ได้เข้าปาร์ตี้ไม่ได้
คน
อ๋อคนเข้าปาร์ตี้เยอะแยะเลย
อุ้ยมีลูกโป่งล้อมรอบบ้านอ่ะ ทุกคน ได้ของดี
ได้อะไรบ้าง
เลเวลท้าย เอาอะไรก่อนดียังไม่รู้ ก็ปาไปต่อเล
คุณฟื้นฟูอัตโนมัติทุกวัน
ย
กิจกรรมและอัญมณีฟรี
อุ้ยโอ้ต้องการของเพิ่มแฮะ
แต่มันเกิดใหม่เองใช่ปะ
ใช่
ไม่มีการตุยเหรอ
เฮ้ยเพื่อน มีด้วยเหรอ ป๊าป๊าเพื่อนมีตัวเล็กเลยวะ
เออ
เพื่อนมีตัวตูน เฮ้ย คน นายไปเจอมันมาจากไหนน่ะ เฮ้ยใครไปเลี้ยงมันได้ ไม่ ทุกคน มันอยู่ดินแดนไหนอะบอกปิ้งหน่อย บอกปิ้งหน่อยดิ ถ้าทุกคนไม่ไปเดี๋ยวป้อมไปจำสแกร์ที่บ้านนะ มาคอมเมนต์มาเลย ฮะที่ไหนนะ ฮะ อ๋อที่นั่นสินะ โอเคเดี๋ยวไป อู้ น้ำยาอะไรอะ โอ้ยโอ้ยกระเด็นเลย ยาบ้าอะไรเนี่ย ทุกคนไปหาของกัน ไปหาเจ้าตัวตุ่น และนี่2 ดาวหรือ ของก็จะดี แซมมี่ให้อะไรอีกอ๋อไม่ใช่แซมมี่สิ ชื่อว่าอะไรน่ะผมว่าเป็นเด็กห้างกว่าป้องอ่านไม่ออก
นะ
อ้าว
เอาแล้วป้องเดินไปไหนเนี่ย
ก็เพื่อนมีตัวตุ่นเลี้ยงแล้วสิ ป้องก็จะไปเลี้ยงบ้าง
มองไปดินแดนอื่นเลยไม่ต้องกลัวตุย
เนี่ยเพื่อนมีตัวตุ่นอย่างนี้แล้ว
ไปหาดิ ไปเลยไปทั่วเลยไม่ต้องกลัวตุย ให้เราทดสอบเล่น
เอาน้ำยากระเด็นไปด้วยดีกว่า ขอลองใช้กับหมาป่าดูสิ จะมา <laughs> มันจะเป็นยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง มันสะท้อนจริงๆด้วย
มาเข้าไปหน้าแล้ว
เอ้าทำไมเครื่องแบบว่าถึงค้างอ่ะอย่าบอกนะว่าเค้กเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ตุย
เจอหมียักษ์
เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
ขอโทษนะคะพี่ อู้วะกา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 ก
ยิงเลย
อู้วะกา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 ก
ยิง
เดี๋ยวก่อนครับพี่เดี๋ยว
ยิงรถ ไม่ยิงเหรอ มันตามมาหมู่บ้านเลยเหรอ ไม่เล่นก็ได้มันไม่ให้ของเล่น
ป๊าป๊าอยากได้ตัวตุ่นเลี้ยงบ้างอะ
มาก็ไม่มีเข้ามา
เอ้ยเพื่อนมีขี้ด้วยเหรอ ทำไมเพื่อนเอาขี้มาจากไหนเนี่ย What? My gosh. เจ้าเด็กอย่าบอกนะว่าทุกคน เอ้ยนี่ไงเหลือแค่เด็กหนึ่งคน วันที่8ค่ะทุกคนวันที่8
ต้องเอามาคราฟขนมปังแล้วเปล่านี่อะไรอ่ะ
เตียงไงครับทุกคนถ้าเราขาดเตียง
จะตุยแล้วอาหารจะหมดแล้ว
อุ้ยขวานแอดมิน เพื่อนเอาขวานไป ฮะ เอ้ยตรงนี้มี
เอามาทำอะไรขวานไอมิน
ขวานแอดมินโคตรดีเลยนะคะทุกคนดูนะดูนะ นี่แล้วดู
โอ้โห
แล้วหมียังตีทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ
ขวานแอดมินอะนะ คุณหิว ไปกินเค้กข้างใน
ทุกคนของโคตรดี ท่านผู้ชม เพื่อนเราอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็ฟื้น ไม่ นี่ลงเก็บของหรือไง เอ้ย เฮ้ยมีขวานเนี่ยขวาน ไม่ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไปฆ่าช้างไป กองไม้
ใครมัน ห่วย ไม้อย่างเยอะเลย แซมมี่ฮะเอ้ยไม่ใช่แซมมี่สิใครก็ไม่รู้เนี่ย มาทำอะไรอีก มีกองไม้อะไรเยอะแยะเนี่ย ใครเอามันมา อย่าบอกนะว่าพวกกันจะ
โอ้รู้ดิอุ้ย ข้างบนคืออะไรอ่ะมันจะดูดเหรอ มองบนฟ้าดูสิคน
ทุกคนมองบนฟ้า
หลุมดำ
อย่าบอกนะว่าจะสปอนบอสอะ ทุกคนไปประชุมที่แคมป์เร็วอุ้ยเพชรตก เพชรตก คนไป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 เก็บเพชร
เก็บเพชรแล้วห้อง ฟังไม่ต้องเก็บหรอกนู่นน่ะเพชรนั่นน่ะลอยนั่นน่ะ
ทุกคนของก็ดี
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ทุกคน แล้วนี่อะไรเนี่ยหลุมดำเหรอ เฮ้ยมันสปอนเพชรอีกแล้ว นึกว่าจะสปอนบอดี้ยิ่งใหญ่ที่สุด ในนี้ ไม่ใช่ อุ้ยกองถ่านหิน อะไรเนี่ย ยิงทีหนึ่งสิ เกลือเลย บอดี้แรงที่สุดในโลก ทุกคนเก็บเพชรก่อน
ได้เพชรนะ รวยเลย
โบยน้ำยาค้างคาวเพื่อนโบยโบย โอ้ย มันสุ่มมาให้หนูเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีครับทุกคน เป็นยังไง ใครมันทำเนี่ย ผมได้คานแอดมินครับนี่ เรื่อย เริ่มเจอสเต็ปเทพแล้วเหรอ ทุกคนของโคตรดี ในเมื่อจะเล่นก่อนไม่เจอหินแดงก็ต้องมา challenge นี้สิเจอเป็นล้าน หวานเจี๊ยบ มันกวางไม่ได้ กวางไม่มี damage อยู่แล้วครับ เคดา ได้คอมเมนต์มาอย่างนี้นะ เฮ้ยเพื่อนมาเอามาจากไหนอ่ะ
อืม เอาแล้ว ต้องการมา ต้องการไอเนี้ยเลเวล เตียงเลเวล5มีตัวคาเลเวล5จะได้แปลกๆ3อัน
นี่ได้ประตูมาตูมิติเนี้ย
เนี่ยของมาเติม
ไป
เนี่ยไม้เยอะแยะ ตุน
ยังไม่ทันตัดเลย เรื่องนี้ ลูกโป่ง จับลูกโป่งมาเล่นเลยครับทุกคน
ตามไปฉี่กันนะ
โอเค ลูกโป่งเล่นแล้วก็ ดี เยี่ยม เพิ่งรู้สึกว่าท้องฟ้ามันผิดปกติไปนะ ทุกคนมาเกมไหนเนี่ย ไม่ออกอ่ะ ทุกคนเล่นไหม ทุกคนเล่นใหม่ได้ น้ำยาไฟเป็นกองเลย ก็เปลี่ยนอาชีพด้วยนะทุกคน หมวดปาร์ตี้นี่โคตรเจ๋งเลย วิแล้วนี่คือไม่ดับด้วยนะ เพื่อนเนี่ยเพื่อนจะกลายเป็นอาชีพไซบอร์กแล้วเด้อ ทุกคน ของดีมากลูกโป่งเนี่ยนะ มันเด้งออกเลยเนี่ยครับทุกคนเนี่ยมันเด้งออกอะทำไมอะ มันเด้งออกอะ เกมมันหลุดแล้วคือมันเด้งออกเลย มันหมดเวลาซะงั้น ยังเล่นไม่สนุกเลยนะ ทุกคน ยังอ่านคลิปไม่เสร็จนะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับ Happy Birthday 99 Day บาย